สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการศตวรรษาอนันทมหิดลร้อยปีความยินดีแห่งแผ่นดิน วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์เขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการศตวรรษาอนันทมหิดลร้อยปีความยินดีแห่งแผ่นดินคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจัดขึ้น
ชาชน ครั้นทรงเป็นพระบรมราชูปถัมภ์ลัย
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ถึงสี่ครั้ง และสมเด็จพระอนุชา
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบหนึ่งร้อยปีในวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาทอดพระทัยเชิญเสด็จในพิธีฉลองปริญญาสงฆ์ ในวันที่ยี่สิบเมษายนพุทธศักราชยาน การสร้างสัมพันธไมตรีเป็นจุดเริ่มต้น ของคณะแพทย์ได้ผลิดอกออกผล
ภายในงานจัดนิทรรศการร้อยเรียงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่สำคัญรวมทั้งการสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาคนเพื่อพัฒนาประเทศชาติประกอบด้วยสี่องค์ได้แก่มหิดลเปรมปรีความยินดีของราชสกุลมหิดล
สร้างความ
ปัตภีปราโมทความยินดีแห่งแผ่นดินโสตสวัสดิ์นิวัตสยามความสุขสวัสดิ์สู่สยามประเทศและสนองตามพระราชปณิธานอานันทมหิดลจากพระราชปณิธานสู่การสร้างคน นอกจากนี้ยังมีการจัดเสวนาหัวข้อร้อยดวงใจเรื่องเล่าแทนคุณทุนแห่งความยินดีบอกเล่าเรื่องราวผ่านประสบการณ์ต่อยอดองค์ความรู้สู่สังคมไทยจากวิทยากรผู้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดลทั้งแปดสาขาและการบรรยายพิเศษศตวรรษสดุดีเรื่องเล่าในรัชสมัยที่เกิดคุณูปการต่อปัจจุบันรวมทั้งการแสดงดนตรีสากลและการแสดงศิลปะพื้นบ้านจากนิสิตนักศึกษาเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงเป็นหลักชัยของปวงชนชาวไทยให้ก้าวผ่านวิกฤตสำคัญทั้งภายในและภายนอกประเทศทรงอุทิศพระวรกายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกื้อกูลปวงชนชาวไทยตลอดรัชสมัยและในด้านสุขภาพอนามัยทรงห่วงใยราษฎรพระราชทานพระราชปารภให้รัฐบาลผลิตแพทย์เพิ่มให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบัน ได้ผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์สาขาวิชาต่างๆเพื่อสนองพระราชประสงค์ทั้งมุ่งมั่นพัฒนาวิทยาการแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อพัฒนาสุขภาพอนามัยของปวงชนสนองพระมหากรุณาธิคุณตลอดมาและในด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาคนล้วนเป็นการสืบสานและต่อยอดมาจากพระราชดำริทั้งยังได้รับการสานต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนำมาสู่การก่อตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล
หลังผ่านพ้นสงคราม ทรงเอาพระสมุทัยและเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎร
พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ตลอดรัชสมัย
ทั้งเก้าจังหวัด
ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้แก่อนุชนรุ่นหลัง
ตลอดการประทับราวหกเดือนทรงเยี่ยมราษฎรในเก้าจังหวัดคือ
ในการทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป
ระหว่างการเสด็จเยี่ยมจะมีพระปฏิสันถารสอบถามถึงความเป็นอยู่อย่างเป็นกันเองและ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่จังหวัดตราด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ซึ่งออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพอนามัยประชาชนณศาลาประชาคมเทศบาลตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสาธารณสุขระดับท้องถิ่นและส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดตราดซึ่งโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดตราดไปให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขขั้นพื้นฐานในเชิงรุก ในการนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคชนิดรุนแรงห้ารายและทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยเพื่อหาแนวทางการรักษาอย่างเหมาะสมทรงรับผู้ป่วยทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และโปรดให้ส่งตัวผู้ป่วยโรคมะเร็งโคนลิ้นและมะเร็งเต้านมไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สามราย ส่วนผู้ป่วยน้ำคั่งในสมองและไตวายระยะสุดท้ายโปรดให้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตราดเพื่อง่ายต่อการดูแลและรักษา พร้อมกันนี้พระราชทานเงินจากมูลนิธิจุฬาภรณ์แก่ผู้ป่วยทุกรายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาตัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีต่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเชิงรุกแก่ประชาชนทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่อง สอดรับกับพระปณิธานสร้างมาตรฐานทางการแพทย์ให้ประชาชนที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว การออกหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้มีอาสาสมัครพอสวจากสหวิชาชีพต่างๆทั้งในจังหวัดตราดทั้งแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ร่วมให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไปและทันตกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ปัญหาสุขภาพที่พบส่วนใหญ่เป็นระบบจักษุรองลงมาคือระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อมีประชาชนมารับบริการ สามร้อยห้าสิบเก้า คน โอกาสนี้มีพระดำรัสเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวที่มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน
หนูอยาก บอกให้
พร้อมทั้งมีพระดำรัสถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ทุกคน ทำตาม ศาสตร์พระราชา คืองานที่ชอบทำ คืองานที่ ได้มาเยี่ยมพอสว และได้เยี่ยม ราษฎร ที่อยู่ใน บริเวณนี้ อันนี้เป็น งานที่ หนูคิดว่า สำคัญที่สุด ก่อนจะจบ หนูอยาก บอกให้ ทุกคน ทำตาม ศาสตร์พระราชา คือเป็น สิ่งที่ ในหลวง รเก้า พ่อของหนู สอน ที่ที่ต้องเรียกศาสตร์พระราชาว่าท่านสอนครอบคลุมมาก ไม่ได้สอนแค่ปลูก ปลูกต้นไม้ทำนา จับปลา อะไรอย่างนี้ท่านสอนทุกศาสตร์ โดยเฉพาะศาสตร์ที่ ก็หายากค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็อาจจะไม่มีแล้ว หนูก็ขอทุกคนว่า อย่าลืม สิ่งที่ พ่อหนูสอน
ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมคณะผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเฝ้ารับถุงยางชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานหนึ่งร้อยชุดสำหรับเชิญไปมอบแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจอาทิหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองกองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดและหมวดเรือเฉพาะกิจป้องกันชายแดน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรพร้อมมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในโครงการ พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่โรงเรียนพิไกรวิทยาอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและความคืบหน้าการบริหารงานผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา องคมนตรีได้ให้โอวาทแก่ผู้บริหารและคณะครูผู้สอนว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการสร้างคนดีของบ้านเมืองโดยนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนและเน้นย้ำการสร้างคนดีให้บ้านเมืองการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาการพัฒนาโรงเรียนของกองทุนการศึกษาตามแนวทางสามเสาหลักห้ากลยุทธ์ การปลูกฝังวินัยคุณธรรมและจริยธรรมการสร้างคนดีให้บ้านเมืองการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพและการเป็นต้นแบบของนักเรียนทุนพระราชทาน จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปโรงเรียนบ้านหนองแดนอำเภอโกสัมพีนคร มอบทุนการศึกษาพระราชทานรุ่นที่เจ็ดแก่เด็กนักเรียนจำนวนสามรายคือเด็กชายณัฐพัฒน์เพชรศรีนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแดนเด็กหญิงสาธิตาแซ่จ้างนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโลโคะและเด็กชายธามรวุฒิจันแอดนักเรียนโรงเรียนบ้านสุขสำราญ องคมนตรีเป็นประธานการประชุมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนกองทุนการศึกษาโดยได้เน้นย้ำให้แต่ละโรงเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกำหนดแผนและดำเนินการในด้านต่างๆให้เป็นไปตามแผนที่ได้กำหนดเอาไว้
นั้นที่นี้เนี่ย
องคมนตรีบรรยายพิเศษในการประชุมสัมมนาบุคลากรการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีบรรยายพิเศษเรื่องสืบสารงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในการประชุมสัมมนาบุคลากรการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้น พระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโตกรรมการมหาเถรสมาคมประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายบรรพชิต มีคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติระดับจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดและผู้เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมประชุมกว่า เจ็ดร้อย รูปและคน การประชุมนี้จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาบุคลากรการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีทักษะความรู้ขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ถูกต้องเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นและร่วมกันกำหนดแผนการดำเนินงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เป็นรูปธรรมนำไปสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสังคมวัฒนธรรมและยังคงรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาไว้ได้ตามแผนแม่บทการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งกำหนดทิศทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของประเทศไทยในระยะยาวเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนางานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอนาคต องคมนตรี